สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทีมงานเที่ยวตัวแตกนะคะ พาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่งทริปนี้จะเป็นทริปทัวร์ไหว้พระนะคะ แต่เราไม่ได้กำหนดว่า จะไหว้กี่วัดนะคะ เดี๋ยวอย่างไรติดตามชมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะทีมงานเที่ยวตัวแตกนะคะ พาคุณผู้ชมนะคะมา ไหว้พระนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่เก็บวัดนะคะที่อยู่ในโซนจังหวัดพิจิตรแล้วก็ บริเวณที่ใกล้เคียงกับที่วัด ที่เราได้แวะมาไหว้นะคะ ในตอนนี้เราอยู่กันที่วัดท้ายน้ำนะคะ ซึ่งเป็นวัดเก่าของหลวงพ่อเงินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปวัดอื่นๆอีก ติดตามกันได้ และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดโพประทับช้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในวัดกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเชิญค่ะ